สภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ ดำเนินการจัดกิจกรรมคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่สภาเกษตรกรจังหวัดสนับสนุนจัดทำแผนธุรกิจรายสินค้าและเกษตรอุตสาหกรรม จากการประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2563 ณ ห้องประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ เห็นชอบคำสั่งสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ที่ 1/2563 เรื่องการแต่งตั้งคณะทำงานพิจารณาคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่สภาเกษตรกรจังหวัดสนับสนุนจัดทำแผนธุรกิจรายสินค้าและเกษตรอุตสาหกรรม โดยมีหน่วยงานจากพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ อุตสาหกรรมจังหวัดสุรินทร์ และเกษตรจังหวัดสุรินทร์ ร่วมเป็นคณะทำงานพิจารณาคัดเลือกผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้ ทำหน้าที่ในการกำหนดหลักเกณฑ์การคัดเลือกผลิตภัณฑ์ พิจารณากลุ่มเกษตรกร และมอบเกียรติบัตรให้กับตัวแทนกลุ่มเกษตรกรที่ผ่านการคัดเลือก วันที่ 21 พฤษภาคม 2563 ณ ห้องประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์จัดประชุมคณะทำงานพิจารณาคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่สภาเกษตรกรจังหวัดสนับสนุนจัดทำแผนธุรกิจรายสินค้าและเกษตรอุตสาหกรรม เพื่อทำความเข้าใจและรับทราบแผนปฏิบัติงานต่อไป โดยมีนางกาญจนา เครือศรี รองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ ทำหน้าที่แทนประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ แจ้งวาระเพื่อทราบ เรื่องคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานและหลักเกณฑ์การประกวดผลิตภัณฑ์กลุ่มเกษตรกร ที่สภาเกษตรกรสนับสนุนจัดทำแผนธุรกิจรายสินค้าและเกษตรอุตสาหกรรม พร้อมทั้งกำหนดแผนปฏิบัติงานการลงพื้นที่ประเมินผลกลุ่มเกษตรกร วันที่ 27 พฤษภาคม 2563 คณะทำงานพิจารณาคัดเลือกผลิตภัณฑ์ ร่วมลงพื้นที่ ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้บริโภคเกษตรยั่งยืนบ้านโคกอรุณ ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ นายอภิปันธ์ ดีเร็ว ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้บริโภคเกษตรยั่งยืน กล่าวต้อนรับคณะทำงานพิจารณาคัดเลือกผลิตภัณฑ์ และนำเสนอแนวคิดการใช้ประโยชน์จากต้นไผ่กิมซุง เกิดการรวมกลุ่มของเกษตรกรที่ปลูกไผ่ รวมทั้งการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากไผ่กิมซุง สร้างรายได้ให้แก่กลุ่มเกษตรกร พร้อมทั้งเดินเยี่ยมชมสวนไผ่ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้บริโภคเกษตรยั่งยืน คณะทำงานคัดเลือกผลิตภัณฑ์ประชุมสรุปผลการลงคะแนนผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้บริโภคเกษตรยั่งยืน ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการโดยได้คะแนนรวม 92% วันที่ 21 กรกฎาคม 2563 พิธีมอบเกียรติบัตรแก่กลุ่มเกษตรกรที่ผ่านการคัดเลือก ณ ห้องประชุมสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ นายกอบศิลป์ พ่อค้า ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ ได้มอบเกียรติบัตรแก่นายอภิปันธ์ ดีเร็ว ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้บริโภคเกษตรยั่งยืน ที่ผ่านการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่สภาเกษตรกรจังหวัดสนับสนุนจัดทำแผนธุรกิจรายสินค้าและเกษตรอุตสาหกรรม นายกอบศิลป์ พ่อค้า ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ ได้กล่าวให้กำลังใจ และมอบโอวาทแก่กลุ่ม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่กลุ่มเกษตรกรต่อไป